มาแล้วจ้าตัวอย่างที่ 4 นะคะ ตัวอย่างที่ 4 เนี่ยสังเกตได้ว่ามีการกำหนดเซตานะคะตั้งแต่ 0 องศานะถึง 360 องศา เนี่ยกำหนดให้เป็นองศามาก็ไม่เป็นไรเมื่อกี้เราก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับองศาไปแล้วมันก็ไม่ยาก นะฮะส่วนมากชอบองศาก็ได้ซ้ำเนอะมันมองง่ายดี นะฮะก็สำหรับในเรื่องของสมการต้องยกตัวสมการลงมาเขียนก่อน นะคะ บวกด้วย ลบ3เท่ากับ0นะคะ ก็สังเกตได้ว่าตอนนี้นะคะ มันมี sin x กับ cos x ซึ่ง sin x กำลัง2อยู่ cos x กำลัง1เนาะโดยมากเราก็จะพยายามทำให้มันเป็นฟังก์ชันเดียวกันเพราะว่าคนละ ฟังก์ชันมันเหมือนกับคนละตัวแปรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างมองยากซึ่งเราก็มีความสัมพันธ์ระหว่าง sin กำลัง2กับ cos กำลัง2อยู่นะคะถ้าใครจำไม่ได้ก็ดังต่อไปนี้นะคะว่า sin กำลัง 2x บวก cos กำลัง 2x เท่ากับ1นั่นหมายความว่าเราสามารถแปลง sin กำลัง 2x เนี่ยให้กลายเป็น1ลบ cos กำลัง 2x ได้ก็เอามาจัดการกับพจน์นี้นะคะเราก็จะได้ออกมาว่า เป็น2วงเล็บ1ลบ cos กำลัง 2x บวกกับ3 cos x ลบ3เท่ากับ0นะคะก็แจกแจงเข้าไปเนาะกลายเป็น2ลบ2 cos กำลัง 2x บวก3 cos x ลบ3เท่ากับ0นะคะ ก็อันไหนที่มันสามารถที่จะบวกลบกันได้ก็ทำนะคะกลายเป็นลบ2 cos กำลัง 2x บวก3 cos x ลบ1เท่ากับ0เอาลบคูณตลอดนะคะกลายเป็น2 cos กำลัง 2x ลบ3 cos x แล้วก็บวก1เท่ากับ0นี่นะคะ cos x ก็เหมือนกับ1ตัวแปรนะคะ ก็แยก factor ออกมานะแยก factor ออกมาเนาะ แยกออกมาเลยนะคะกลายเป็น2 cos x กับ cos x นะคะ บวก1เราสังเกตว่าพจน์กลางของเขาเป็นลบ3ดังนั้นบวก1ของเราก็ต้องแยกเป็นลบกับลบ นะก็แยกเป็นลบ1กับลบ1นั่นเอง นี่แยกมาเป็นลบ1กับลบ1นะคะแล้วก็เท่ากับ0การคูณกันเนาะเราก็แยกได้ว่าเป็น2 cos x ลบ1เท่ากับ0หรือ cos x ลบ1เท่ากับ0นะคะเราก็จะได้ว่าค่า cos x เท่ากับ1ส่วน2หรือ cos x เท่ากับ1นะคะ cos x เท่ากับ1 ก็อย่าลืมนะคะ universe ของเราก็คือตั้งแต่ 0 องศาถึง 360 เพราะโจทย์เป็นคนบอกมาให้เป็นแบบนั้นนะคะ นี่โจทย์บอกมาข้างบนนี่นะคะ ที่วงกลมสีเหลืองๆตรงนี้นะคะเอาวงกลมนี้ด้วยแล้วกัน จะเห็นชัดๆว่าเนี่ยโจทย์กำหนดมาให้เรา เพราะฉะนั้นเราก็มาคิดในกรณีแรกก่อนนะคะ ในกรณีแรกก่อนคือกรณีที่ cos x เป็น1ส่วน2 cos x เป็น1ส่วน2เนาะ อซันตา cos x เป็น1ส่วน2ก็แสดงว่าคำตอบของเราอยู่ที่ q1 กับ q2 นะคะที่ q1 นะคะก็จะได้ว่านะคะ cos x เท่ากับ1ส่วน2แสดงว่า cos x ก็คือ cos อะไรได้1ส่วน2ก็คือ cos เท่าไหร่คะ60นั่นเอง cos 60นั่นเองเนาะแสดงว่า x เราเท่ากับ60อย่าลืมนะคะอันนี้คือ x เท่ากับ a ไปเลยเนาะอันนี้ x เท่ากับ180ลบ a นะคะเพราะฉะนั้นในกรณีของ q2 ก็ไม่ยากละ q2 จาก cos x เท่ากับ1ส่วน2เราก็จะได้ cos x เท่ากับนะคะ cos 180ลบ60ได้ x ออกมาเป็น120นั่นเอง x ออกมาเป็น120องศานะฮะเรียบร้อย120องศานะก็ได้2คำตอบออกมาละนะฮะเรียบร้อยในกรณีของ cos x เท่ากับ1ส่วน2เรายังเหลืออีก1กรณีค่ะ cos x เท่ากับ1 cos x เท่ากับ1เนี่ยนะคะ cos x เท่ากับ1ก็อันนี้ไม่ได้ตกจตุภาคอยู่ที่แกนนะคะอยู่ที่แกนอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ที่แกนตรงนี้นะคะที่เป็นวงกลม1หน่วยเนาะเดี๋ยวขอเขียนสวยๆเป็นวงกลมออกมาตรงนี้จะเป็น1กับ0นะฮะนี่ cos x เป็น1เพราะฉะนั้นนะคะเราจะได้ว่า cos x เท่ากับ1เนี่ยดังนั้น x จะตอบอยู่ที่0องศากับ360องศาก็คืออยู่ที่แกน x ด้านขวามือนั่นเองนะคะเนาะได้ทั้งหมดอยู่4คำตอบนะฮะดังนั้นคำตอบทั้งหมด x เป็นสมาชิกของ60 120 0องศา360องศาเรียบร้อยค่ะอันนี้ก็เป็นคำตอบของตัวอย่างที่4